You know?
ต้องไปขึ้นที่ไหนอะมาถามหน่อย
อ๋อ
You have to take, you're gonna take the bus home.
ก็เดี๋ยว โรงเรียนบอก ไปทุกคนไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนวันแรกนะคะทุกคนวันนี้
You know which bus, you know which bus to take?
<laughs> ดูแค่ตื่นมาก็ หน้าตาไอ้นี่เลย
You have to look at your schedule
หมาไปส่งด้วย
to tell you which bus.
ไปเดี๋ยวไปดูโรงเรียนเด็กๆวันนี้ไปสองโรงเรียนเพราะว่าเด็กๆเรียนคนละโรงเรียนนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวไปส่งด้วยกัน เดี๋ยววันอื่นๆก็จะให้นั่งรถโรงเรียนนะคะแต่วันแรกก็คือไปส่งก่อน ระหว่างทางไปโรงเรียนนะทุกคน รถไม่ติดเลยอ่ะดีมาก <laughs> เฮ้ยดีจังเลยมีเวลาทานข้าวเช้าด้วยอ่ะทุกคน ทานอาหารเช้ากันแล้วเด็กๆแล้วก็ออกมารถไม่ติดเลย ชีวิตไม่ต้องเร่งรีบค่ะทุกคน
Family doctor knows asthma is no match for a lounge. Their immediate
นะค่ะถึง โรงเรียนแล้วทุกคน
You park the bus over there.
อืม ถึงทางเข้าโรงเรียนแล้วทุกคน
Maya's genetic risk for cancer knows ways to
ไป เลี้ยวเข้าโรงเรียนละอันนี้โรงเรียนของ ลูกสาวนะคะโรงเรียนของอเมล่า
future and treat you like the most important patients we've ever had. Because you are.
ที่จอดรถกว้างขวางอันนี้หน้าโรงเรียน
At Endeavor Health.
มีหลังโรงเรียนด้วยนะที่จอดรถ
Best health is our. My husband and I know firsthand how amazing it is to work with
Yeah.
รถโรงเรียนค่ะทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งตรงนี้
Okay.
ไปเดี๋ยวไปกัน
You want to get out and
อันนี้มา ไปถึงโรงเรียนแล้วทุกคนห่อกล่องข้าวมาด้วยอันนั้นกล่องข้าว ไป ไปเดินไป
เขาไปทางนู้น
เอาเหรอ
Everybody go that way.
โอเค
Have a good day. Oh my God.
I walk with her darling. ไป เอาทางไหนหยงเอามาละ
ไปทางไหนอะ
ตรงนี้ เข้าไปแล้วโรงเรียนนะคะทุกคน ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งอาเมล่าเสร็จแล้วนะคะลูกสาวแล้วทีนี้ก็จะไปส่งลูกชายนะคะ อ่าเดี๋ยวต้องขับ ขับรถไปส่งลูกชายคือเรียนคนละโรงเรียนนะคะ middle school กับ high school นะทุกคนเรียนคนละโรงเรียนกัน ไปเดี๋ยวไปดูโรงเรียนลูกชายกันค่ะทุกคนว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นเด็กลงมาหน่อยเพราะว่าเป็นอ่า middle school ค่ะทุกคน คนมาส่งเด็กนะคะเนี่ยนอนหลับอะแสด เศร้านะคะเด็กๆไปโรงเรียน <laughs> แลด นอนละ ไปอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะไปส่งไททันนะคะที่ Middle School ค่ะทุกคน Let's go
ไปดูดิ
อันนี้ก็คือ Middle School นะคะทุกคนถึงแล้วอันนี้ของลูกชายนะคะเนี่ย ก็จะเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งนะทุกคน ไป เดี๋ยวเดินไปส่ง ลูกชายด้วยกันค่ะทุกคน
เดินไปกับน้ำ
ไป <laughs> ไปเข้าไปข้างในกัน Thank you Daddy ยัง ทุกคนค่ะกับลูกสาวนั่งรถโรงเรียนกลับมานะคะนู่นมาแล้วทุกคน เคสกำลังเดินมารับค่ะ มารับแล้ว ไหนอามาล่า มีไหมลูกสาวฉัน มาแล้วเย้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนไปเข้าบ้านกันแล้วก็เหลือลูกชายเดี๋ยวต้องเดินมารับลูกชาย ลูกสาวบอกว่าไม่ต้องมารับได้ไหมวสันวะ <laughs> เข้าหน้าบ้านก็ได้ไป มีแพ็กเกจมาส่งด้วยเดี๋ยวต้องไปเปิดดู มีหมาดีใจแหละ คอยดู ว้า มาแล้วลูกชายมาแล้วจ้า ลูกชายมาแล้ว เมื่อกี้ลูกสาวอันนี้ลูกชายนะทุกคน มาแล้วเนาะ <laughs> อายอายเป็นบางกล้อง <laughs> เดินกลับบ้านแล้วทุกคน มีความอายไม่ให้ถ่ายแล้วก็ไม่ให้เดินมารับด้วยนะ <laughs> โอเคโอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็อาจจะให้ไปโรงเรียนรถโรงเรียนนะคะวันนี้ตอนเช้าไปส่งแล้วตอนเย็นก็ กลับมารถโรงเรียนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยทุกคน ก็สะดวกดีอ่ะเออ โอเคเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวหลิวเดี๋ยวเคสจะทำคลิปขึ้นรถโรงเรียนให้ดูนะคะตอนเช้านะคะถ้ามีเวลานะ <laughs> เพราะว่าเด็กๆไม่ค่อยให้ถ่ายวิดีโอนะทุกคนโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายติชมคอมเมนต์ได้นะคะ บาย